ครับ ใกล้สิฮอดแล้วอำเภอพิบูลจอดจะข้าว นี่ร้านหัวหน้าใหญ่เฮา มีโอกาสได้แพะได้ผ่านได้ก็สิแวะจักหน่อยเทื่อขากลับออกมาบ่ได้แวะ เดี๋ยวข้ามทางก่อนบัดนี้ ตายเฮาตะลุย อุดหนุนลูกพี่เฮาจักหน่อย คนอุบลนะชัดชัดชัด ร้านกาแฟข้าวแกงของฝาก ไปซื้อเสื้อจักโตกัน ลูกพี่ก็คือสิบ่อยู่ดอก ค่ายากอยู่เบิ่งทรงนี่ หัวหน้าใหญ่ เดี๋ยว เอ้ยกระเป๋าคือถือใช่วะ ไปครับกลับเฮา มาบ่ทันหัวหน้าใหญ่มาหัวหน้าใหญ่ไปธุระ มันค่ำละคือว่าล่ะถ้ามาช่วงบ่ายๆสิทันอยู่ ได้สองอย่างครับ ได้เสื้อกับซาลาเปา ร้านหัวหน้าใหญ่ รถคือหลายแท้บัดนี้บัดเทื่อสิข้ามทาง แม่งมาบักอย่างไวเลยบัดนี้ ฮึบฮึบโอ้ย ปะโธ่ นี่เนี่ย ใครขับมาคันนี้วะรถเสียหยาดนี่วะสุวรรณโกฏ รถบัสเมืองอุบลนะครับ แมน สุวรรณโกฏทั่ว ทีมงานเก่าครับแต่ข้าวผมเป็นเด็กรถ รถเสียหยาดเสียหยาด เอ้าอีกคันนึงขึ้นน่ะ ขึ้นนานมากแท้ รถก็หลายหลาย นะครับ โอเคครับมัน ได้เวลาขึ้นรถเดินทางต่อแล้ว อึ๊บ อุ๊ย แองหกแต่ว่า หน้ารถ <coughs> ว่างไว้เดี๋ยวมื้อแลงจังกิน บายบายนะลูกพี่ มาบ่ทันโอ้ยแย่อยู่ ไปฮะเดินทางต่อวันนี้ ขอบคุณครับจบ ขอจบการนำเสนอเพียงซ้ำนี้ ฝากติดตาม ช่อง YouTube น้องใหม่นำเด้อครับ Naymac Truckontour นะ นี่ครับรถ คอนโดมิเนียมเคลื่อนที่ ยู ดี เป็นเกียร์ออโต้สิบสองสปีดครับ